แมคโครค่ะ
แมคโครสุราษฎร์ธานีนะคะแก้วตาเป็นคนขับรถค่ะ
จัดไป
ส่วนเรา เปิด Google Map ค่ะอีกคนหนึ่ง
และอีกคนทำอะไรอีกคนทำอะไร ช่วย ช่วยนิดนึงช่วยแพนไหม
นอนจ้า นี่นะคะ
คือไม่ทำอะไรนอนอย่างเดียว
พาลูกเที่ยวมากคุณ
เออไปไปซ้ายขวา
สวัสดีค่ะเป็นภาระเพื่อนเองค่ะ
โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาใหม่
โดนแล้วนะคะ
แมคโครสุราษฎร์ธานีจะมีชนเกษมอยู่เดี๋ยว น่าจะข้างหน้า
ได้ไหม ขึ้นไหม อัพไหมนะ
มันไม่ขึ้นอ่ะ
อัพเลยอัพของกูอัพเอา
โรงเรียนสุราษฎร์อ่ะ
อ่าอ๋อถ้าโอเค
อ่า
ถ้าไปปวดสุราษฎร์แล้วออกเลยก็ได้
ว้ายมึงเว้ยหล่อมากฝรั่ง
ว้ายหล่อมากสองคนเมื่อกี้อะเออ
อุ้ย
เฮ้ยสองคนเมื่อกี้มันต้องไม่รถกระจก
ทำไมทำไม
เรียกเขาเราอยู่
ไม่เหลือ
มัน
ความพร้อม
ใจเลย
เราอยู่ความพร้อมจะมาด้วยกันไหมเร็วๆ
โอ้ย
พี่ว่างนะคะ
เนี่ยหล่อมาก
ตาดีมาก
เออ กูยังไม่ทันมองอะไรเลย พี่เห็นผู้ชายก่อนเพื่อน
เออพี่ ตายแล้ว
เออ
แล้วเวลากูกับแกตาเห็นฝรั่งอะนึกถึงมึงคนแรกอะเว้ย
ใช่ไหมเออคิด
มันต้องมาดามคนเดียวไม่มีใครแล้ว
โอ้ย
ใช่ใช่เออขายของก็ถูก
เราอะคิดว่าเราเวลาเราไปอยู่หออะเราจะไปซื้อของแบบนี้มันถูก
อุปกรณ์อะไรสบู่อะไรก็ถูกไม่แพงก็ขายเป็นเซตเซตอ่ะ
ถูกไปหมดเลยเขาขายเป็นแพ็คอะ
เออราคาไม่แพง
ถ้าสมมติว่าลงตรงที่ตลาดเกษตรของมึงอะแล้วถัดไปอีกนิดนึงอะไอ้นี่ตรงไหนวะกูเดินไปไม่ถูกเลยแต่กูจำเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาขับมือเดียวมึงเขาเซียนแล้วเว้ย
ก็ เออ
พัฒนาการเดี๋ยวนี้พัฒนาการต้องมีแรงคันนู้นเย็นกว่า
เออค่ะเออแจ๊สเย็นกว่า
คือหนาวเลยคันนั้นของพ่อเรา
อันนู้นคือแบบว่ากระจกเป็นฝ้า
เออหนาวแบบ
เรากำลังจะไปแมคโครอ่ะตอนนี้เรามาอยู่ตรง จะไปในวันที่หนึ่งนี้แล้วทุกคุณเรามาเที่ยววันสุดท้าย
คิดถึงอ่ะ
เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยว จริง ๆอ่ะกลับบ้านได้ทุกอาทิตย์เลยแหละเพราะว่าเราเรียนแค่จันทร์ถึงศุกร์เช้าถึงสามโมงเย็นแบบ
มาไม่เห็นต้องเร็วขนาดนี้เลย
ไม่เป็นไรพี่รีบ
เราขับปกติ
เออใช่ปะ
เออขับไปไหนเป็นนั่นแหละ
ปกติเราก็ขับประมาณนี้นะจริงๆพูดเวลาอยู่บ้านอ่ะ
เออก็ขับกันเป็นร้อย
จ้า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 
ช่วยกันช่วยกันดูใกล้ถึงแล้วนะใกล้
บางหน้าพีทอ่ะ
สาย อ้าว
อ่า
เออได้นี้อ๋อคนบัง
โอเคเห็นพีทนะ โอเคกว่าเราจะหามุมกล้องได้คือเราถึงแมคโครแล้ว
มานั่งข้างหน้านี่มา
เออพีทกระโดดมานั่งตรงนี้เร็วลูก
เฮ้ยเดี๋ยวแขนหล่น
นึกถึงเมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนมันจะมีกระปุกอยู่ตรงนี้ใช่ปะ
เดี๋ยวแขนหล่นจริง จะจะดึงเหรอลูกอย่าดึงนะ
เพราะพอได้ไป
เย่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 
เราพวกเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยมันในตู้เย็นแล้วมันถูกมากเท่านี้พวกกุ้งพวกเรามาถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้ว
เรามาถึงแมคโครแล้วขับสู้ชีวิตมาก
ขอบคุณมากเลย
โอเค ต่อไป
ปกตินะคะ เพื่อนเราไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรเลย
ถ้าไม่ใช่เรื่อง
ผู้ชาย
นี่มันจะมีความร้อน
อุ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะ
ทูน่าทูน่าทูน่าสับ
จะซื้ออะไรปะ
จะมาดูไว้ค่ะ ราคาเวลาเราเป็นเด็กหอเราจะได้แบบ
เป็นเข้าหอ
กลับ
เข้าวิวา
เข้าพี่วะ
หาผัวให้เลย โสดแปะแปะ
มาก
ส่ง
อุ้ยนี่ มันจะมีชื่อกลิ่นอโรมาอโรมาคือหอมมาก
มีกลิ่นอะไรมั้ง
ของดาวนี่ เยอะมากอะถ่ายสิคะน้อง ถ่ายพี่ทำไมอะคะน้อง
เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ต้องเบอร์
โอ้ย
คืออายคนอยู่นะ
แต่น้ำเก้าร้อยสามสิบสองสิบสองบวกด้วยยี่สิบเอ็ดเอ่อ
สิบสองบวกยี่สิบเอ็ดเป็น
สามสิบสาม
นี่เออแต่เป็นฝาก็ดีนะ หาง่ายด้วย
ก็เป็นฝาเวลาเราใช้เสร็จอะมันยังไม่หมดไงเราก็จะแบบได้ปิดฝาอากาศได้ไม่เข้าแกนแสงสดใสเนี่ยมันเป็นจะกินเนี้ยกินซ้ำ
เออ
เอ้ย
เอ๊ะคิดถึง
โอ้ยสีม่วงหอม หอมไหมเนี่ย ดอกไวโอเลตคาราเมลดมเร็วหอม กว่ามึงจะมาดมนะไอ้ดิสนะ
ไม่ได้กินอะไรเลย
สดชื่น จมูกพัง เป็นโควิดป่ะเนี่ย
เออแยกย้ายนะ
ไม่รอดหนู
แล้วก็น้ำยาฟักนี่
อย่าเล่น
อันนี้น้ำยาแช่ฮัลโหลค่ะ
เพื่อนหนูโสดค่ะแล้วเดี๋ยวกูจะไปลงยูทูบจริงค่ะทำไงอ่ะทีนี้
มันเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยเก้า
ร้อยเก้าบาท
ร้อยเก้าบาท
คือโทรศัพท์เราต้องอัพเป็นหนึ่งหนึ่งเทราไบต์
โอ้ยถ้าทำไมมาซื้อที่นี่ดีกว่า
ทีหลังก็คือปีหน้า
ที่
ก็คือเมน
มาคนเดียวไปซื้อที่นู่น
รอเรียหลับสบายตลอดคืนค่ะอ่
อ่าไปพรีเซนเตอร์แล้ว
อ้าว
า
หนึ่ง
เขาไม่ได้จ้าง
เขาไม่ได้จ้าง
เราต้องเซ็นเซอร์เราเซ็นเซอร์ปัน
พรีเซนเตอร์ชัน
เซ็นเซอร์หมดเลยเดี๋ยวจะมา
สรุปทั้งคลิปนี้เป็นใบ้ค่ะ นี่นะคะ เราจะมาดูคนจ่ายตังค์
ไม่ชอบมันเลยเนาะ มันใส่แว่นแอปเอ้ยเอ้ยเอ้ย
คน คน คนรวยเราไม่ชอบเลย
ไม่ชอบเหมือนกันขี่แล้วตั้งสองคันแม่งเหมือนมีสองร่าง
ขี่
มีโชว์เอวไม่รู้จะไปอ้อร้อที่ไหนนี่
แล้วนี่แล้วนี่เรียกว่าอะไร
อันนี้ไม่ได้โชว์
ไม่มีโชว์ไม่โชว์
ไอ้พวกนี้
นี่เห็นไหม อะไรแบบนี้กูไม่ต้องเซ็นเซอร์
ซื้อแบบแกนลอนไปเลยเพราะว่ากูอยู่คนเดียวใช่ป่ะกูจะได้ใช้ได้นานๆแต่ถ้ากู
ไม่ไม่มีอยู่คนเดียวเดี๋ยวก็มี
ไม่หมายถึงว่าอยู่คนเดียวแต่แบบ
ไม่เขาไปอยู่บ้านแฟนดูเขาไม่ต้องซื้อเยอะหรอก
เออ
เขาต้องมีบ้านของตัวเองค่ะใครก็อยู่บ้านแฟนกับตลก ตลกนะน้องไม่เอา
เชื่อไหมเชื่อมันเหรอ
เชื่อ เชื่อเถอะเชื่อเถอะพี่ไม่ไปอยู่บ้านใครหรอกน้องพี่จะอยู่บ้านตัวเอง
บอกสเปคมาค่ะ ในคลิปวิดีโอ
ก็จะเป็นผู้ชายผิวขาวตัวสูงแล้วก็แบบใส่กางเกงขาขาสั้นแล้วก็ใส่เสื้อยืด oversize นะคะ แล้วก็แบบ
ต้องประเทศสัญชาติอะไรคะ
ได้หมดขอแค่ขาว
ไม่ต้องกลับมาเดินไปไหน
อ่ะคนเลี้ยงเลยคนเลี้ยงอยากอยากเลี้ยงอะไรคะ
ไม่คนนี่คนนี้เลี้ยงนะคะ คนนี้เลี้ยง
หรือว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายหรือว่าจะเป็นแบบไหนเอ่ย
เอาแบบนี้แล้วกันค่ะ
อุ้ย
เอาไซส์ M
ว้าว
นี่เขาใจปั้มเนาะ
สแกนไหนคะ
เขาเลิศ
โอ้เขาจะเลี้ยงเราก่อนไปอะทุกคนแบบ
เขาเลิศมาก ที่สุดในหัวใจ
ตลกมากอ่ะอ่ะ plan ไปที่เมนูเลยปะ
เมนูมันอ๋อใส่ได้ไหม
นี่นะคะ หน้าคนจ่ายตังค์
เดี๋ยวกูจะเบอร์หน้ามึงให้นะ
เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เราจะมารีวิวเป็นไฟรายกันค่ะ แต่ว่าคนขับตอนนี้ระวังรถมาก
เหมือนมีอะไรเหมือนมีอะไรผ่องๆลงมาข้างล่างอ่ะ ปกติหรอ
Now we have that นี่
มาเอ็นเห็นไหมอ่ะ
เดินไปประหยัดให้นะเดี๋ยวก็ไปต่อ
เดี๋ยวบอกพ่อแม่ก่อนว่าจอดรถอยู่ที่เดียว
เรา เราจะให้ใครเปิด
เปิดเลยเปิดเลยมีช่วงไหน
เราช้อนสองอันเลย
เอาว่า
ง่วงมากเพื่อน
สองช้อนตำนานมากสองช้อนตำนานมาก
ไม่นานไหม
ไม่นานไม่นานไม่นาน นี่นี่พี่พายอยู่ในรถ นี่
ค่ะ
ก็ตาผีผีเป็นไฟ
แม่แม่
นะ
ขอหอมแก้มหน่อย
แหละแหละมาก
ขอหอมแก้มหน่อย
ขอหอมแก้มหน่อย
ตายแล้วไม่เคยโดนผู้หญิงหอมแก้มเลยอ่ะตาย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 
มึงว่ามันจะหล่นไหม ถ้าไม่มีอะไรดันไว้
มันมีแบบเต็ง
ข้างหน้า
อะไรอ่ะมันติดโซ่เอง
อ๋อเป็นการผ่านก่อน
นะร้านไก่ทอด ไก่ทอดกับกล้วยทอด
ฟังอ่ะดูโดนขายไก่
บางพี่ขับรถกวนตีนมากอ่ะ จะไปก็ไปจะจอดก็จอด
วัยรุ่นในเวียงดู
เดี๋ยวมึงจะได้ไปอยู่ในคุกกวนตีนมากขี่รถหาอะไรจะจอดก็จอดจะไปก็ไป
โอ้ย
ใช้มือเลยได้ปะรังเกียจปะ
ไม่ป้อนแก้วแม่งแก้วขับรถ โอ้ยคำเดียวก็เดี๋ยวนี้มานั่งข้างหน้าเลยจ้ะนั่นแหละคือรถพ่อเรามันเป็นที่ลากอ่ะ
อ๋อสีอะไร ไหนอ๋อนู้นเหรอ
ข้างไม่มีคันนี้ ข้างรถเก๋งสีแดงอ่ะ
มามาแม่เวน
อ๋อคันนี้เหรอ ขอตอเนี่ยเหรอ
แม่เราลงไปนั่งข้างล่าง
น้องหวัดดีปะเนี่ยโอ้อยู่ข้างในนะ
เก้าสองห้าสี่รถพ่อเราเองมาไปก่อนนะ
อะไรแบบไม่มีมือนี่
โอ้ยเสียดายอะ
แม่ไม่มือปะเนี่ย แม่งงอยู่เหรอ
แม่เที่ยวกันแป๊บเดียว ดีๆบ๊ายบาย
อื
เดี๋ยวเวลาไหนแบบตัดกุล่ามาเดี๋ยวมาเที่ยวอีกรอบ
ม ค่ะ
ไป
มาบ๊ายบาย
ไงขับรถดีๆนะมึง
มึง เจอแน่ รถไฟสามสิบสองบาท
โอเค ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายระวังนี้ตกนะ
บ๊ายบาย อะไรตก
ไม่นะครั้งสุดท้าย
คือเมื่อกี้ติดด่านนะคะ โชคดีไปแก้วตา panic มาก กูก็บอกว่าเออใจเย็นๆอ่าเอา
เร็วอ่ะ
item ลับวัยรุ่นอายุสิบแปดออกมาเร็ว
เย่
ชนสบาย นี่ขนาดแค่อายุสิบแปดกันนะ ลาก่อนนะจ๊ะ โอ้ยกูถือกล้องไม่ทันอ่ะ
อ๋อปลอดภัย
บ๊ายบาย ไปละ อืมบ๊ายบาย มีโอกาสไปเที่ยวใหม่